แครอท มันฝรั่ง มันม่วง ยอดข้าวโพดหรือว่าข้าวโพดอ่อนหรือว่าจะใช้เป็น เม็ดข้าวโพดก็ได้นะครับแล้วก็จะเป็น เห็ดหอม แล้วก็เป็นบรอกโคลีก็หั่นเป็นเต๋าอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมเราก็นำกระทะมาตั้งนะครับ ให้กระทะร้อนนิดนึงแล้วเราก็ ลงเป็นน้ำมันพืชเลยนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับเลี้ยงกระทะก็พอนะครับสำหรับน้ำมันเราก็ลงเป็นแบบผักรวมของเรานี่นะครับลงไปเลยนะฮะที่ลวกไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ผัดผักนะให้หอมก่อนนิดนึงนะครับ แล้วตอนลวกผักนะครับอย่าลวกให้ผักช้ำจนเกินไปนะครับลวกผักแค่พอสลดนะครับแค่เอาแค่แบบ พอหายเหม็นเขียวนะครับ เราก็มาลงเป็นผงกะหรี่ ประมาณ หนึ่งช้อนชา แล้วก็ผัดซ้ำเลยครับ เราก็มาลงเป็นเกลือนะฮะประมาณปลายช้อนชาไม่ต้องเยอะนะครับท่านผู้ชม น้ำตาลทราย ประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ ตัวมันม่วงตัวมันฝรั่งนี่ก็จะมีรสชาติออกแบบหวานนิดๆแล้วนะครับ ตามด้วยซอสเห็ดหอม ลงไปครับประมาณสองช้อนโต๊ะครับ ซีอิ๊วขาว ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับนี่ครับ ซอสปรุงรส ครึ่งช้อนโต๊ะครับลงไปครับ แล้วก็ผัดซ้ำเลยนะฮะ ท่านผู้ชมสามารถเพิ่มเติมเป็น ผงปรุงรสเจได้นะครับอยากให้นัวขึ้นนะครับ แล้วก็จะมาเติมเป็นน้ำมันงานะครับเพิ่มความหอมนิดนึงนะครับประมาณ หนึ่งช้อนชานะครับท่านผู้ชม ผัดซ้ำนิดนึงครับ เดี๋ยวเราจะลงแป้งมันละลายน้ำนิดนึงนะครับเพื่อให้ไส้เกาะกันเวลาห่อจะได้ห่อง่ายนะครับลงไปเลยครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนี่นะครับผัดซ้ำนิดนึงครับ นี่ครับเท่านี้ไส้เราก็ได้แล้วนะครับ